พุทธเจ้าในด้านไหนคะ ในด้านความเป็นผู้มีลาภและความเป็นผู้มียศใหญ่นั่นเอง พระพระสังกัจจายเนี่ยท่านเป็นลูกอภิมหาเศรษฐีเราเรียกว่าคหบดีนะคะ เป็นลูกมหาเศรษฐีแล้วก็เป็นเชื้อพระวงศ์ด้วยนะคะอ่าเป็นเชื้อระดับสูงนะคะ เป็นที่รู้จักของคน ดังนั้นเวลาท่านโตขึ้นมาปุ๊บพ่อของท่านก็เลยพาท่านไปศึกษาไตรเพทจบนะตั้งแต่อายุยังเด็กน้อย ดังนั้นคนที่สามารถไปเรียนไตรเพทได้ต้องเป็นคนที่ร่ำรวยนะคะ มีการเงินมีเศรษฐกิจที่ดีในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วเมื่อท่านเติบโตขึ้นมาปุ๊บท่านก็มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาท่านก็เลยบวช เมื่อบวชเสร็จแล้วท่านก็เลยบรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นเองนะคะ แล้วทีเนี้ยกายภาพของพระศรีวลีนี่เป็นยังไงคะ กายภาพของพระศรีวลี พระศรีวลีมีผิวเป็นสีทองและรูปหล่อมากเหมือนณเดชน์เลยโอ้ไม่อยากจะบอกหล่อจริงๆ ขนาดว่าผู้ชายยังแอบรักพระสังกัญจาย โดยมีเช้าวันหนึ่ง พระสังกัญจายเดินบิณฑบาตตอนเช้า และมีผู้ชายคนหนึ่งมีเมียและมีลูกแล้ว มายืนที่จะตักบาตรให้กับองค์พระสังกัญจาย ปรากฏว่าเห็นพระสังกัญจายปุ๊บ ปิงหัวใจวิ่งออกมากับลูกตาเลยหูพระนี้ทำไมหล่อแท้ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ฉันจะจับทำทำเมียเลย อ่าแต่ถ้าฉันเป็นผู้หญิงนะ ฉันจะจับนี่ทำเป็นผัวเลย คิดแค่นั้นเอง ปรากฏว่าอะไรคะ คิดจบปุ๊บหน้าอกของผู้ชายคนนั้น นูนขึ้นมา และอวัยวะเพศผู้ชายก็กลับกลายเป็นอวัยวะ เป็นผู้หญิงจากผมสั้นก็กลายเป็นผมยาวในขณะนั้นเลย แล้วทีนี้แกก็เลยอายเมียกับอายลูกแกแกก็เลยหนีไปอยู่อีกเมืองเมืองหนึ่ง ปรากฏว่าไปได้สามีอยู่เมืองนั้น แล้วก็มีลูกด้วยกันถึงสองคนเห็นไหม ขนาดเป็นผู้ชายจริงๆ คิดกับพระอรหันต์แบบไหนปุ๊บ ก็เป็นแบบนั้นเลยในขณะนั้นนะคะ ดังนั้นเราจึงไม่นิยมที่จะ ดูถูกหรือไม่นิยมที่จะหมิ่นประมาทพระสงฆ์นั่นเองนะคะ โอเค จดหรือยังหนูจดหรือยังล่ะลูกอ่ะโอเค เราไปจุดสุดท้ายเลยอ่ะ เออเราอย่าไปเลยในโบสถ์นะถ้าหนูขึ้นไปแล้วหนูจะเป็นพระลงมาเป็นตัวเหลืองๆหนูทำไงล่ะลูก ตรงตรง go straight to go straight go straight ไม่ใช่โบสถ์ นี่นะครับ ไปไปนั่งบนเก้าอี้เลยจุดสุดท้ายของเราเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ระวังหกล้มด้วยลูกระวังหกล้มนะคะ อ่ายกมือไหว้พระพระพุทธเจ้าด้วยหนูต้องยกมือไหว้พระพุทธเจ้าด้วยนะคะ
เอาไปนั่งข้างหน้าข้างหน้าให้เต็มก่อน
อ่าทุกกรณีนะคะเวลาเราเข้ามาในในสถานที่ที่เรียกว่าวิหารที่มันมีอะไรคะที่มันมีของ